ปึ๊บ นี่จะได้หน้าตาออกมาอย่างนี้เลยนะคะ น่ารักไหมคะ ดูเอ่ยสวัสดีค่ะ ช่อง DIY Yahae นะคะพี่ยะค่ะ วันนี้นะคะก็มาเอาใจ ติ่งเกาหลีทั้งหลายนะคะ เนื่องจากพี่ทำคลิปสอนทำ standee ไว้นะคะ เมื่อ อาทิตย์กว่าๆที่แล้วนะคะ แล้วก็มีน้องๆที่เป็นติ่ง GOT7 EXO หรือว่า BTS อะไรมาขอเพิ่มเติมนะคะ ว่าอยากให้ทำแบบอื่นอีกนะคะ แล้วก็อยากให้เอาวงที่ตัวเองรักและชอบมาลงบ้างนะคะ ความจริงพี่ก็ไม่ค่อยรู้จักเยอะเท่าไหร่นะคะสำหรับวงดนตรีเกาหลี แต่ว่า ดูซีรีส์เกาหลีบ้างแค่นั้นเองนะคะ ก็ไปพยายามหามาให้น้องๆนะคะ วันนี้จะมาทำเคสโทรศัพท์แบบนี้ค่ะ เป็นเคสกากเพชรนะคะ ก็สามารถเอารูปดาราที่เราชอบนะคะ ใส่เข้าไปในนี้ได้ค่ะทำง่ายมากๆเลย โอเค มาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย นี่ก็เป็นเคสใสนะคะ มีอันเดียวพอ ทีนี้ก็เป็นกระดาษกากเพชรนะคะ หลากสีที่เราต้องการ และก็ รูปภาพที่ปริ้นเอาไว้นะคะ อันนี้เป็นกระดาษกอสซี่ค่ะ อย่างเครื่องที่พี่ใช้ก็เป็นเครื่อง inkjet ธรรมดานะคะ ก็สามารถปริ้นภาพออกมาแบบนี้ได้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีตัดกระดาษนะคะ ให้มันพอดีกับเคส เพราะว่าดูเหมือนมันจะง่ายนะคะ แต่มีหลายๆคนจะมีปัญหานี้ ช่วงแรกๆพี่ก็เป็นนะคะ เพราะว่า ตัดแล้วมันไม่พอดีอะค่ะ ใส่เข้าไปแล้วแบบ เอ้ย ทำยังไงให้มันพอดีนะคะ เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูค่ะ ก็อันดับแรกเรามาวัดขนาดกันก่อนนะคะ โดยใช้เคสปกติของเราเนี่ยค่ะ วัดหยาบๆนะคะ นี่ค่ะ ก็ร่างเส้นลงไป คราวนี้เราก็ตัดออกนะคะ ครั้งแรกอาจจะยังไม่พอดีเป๊ะหรอกนะคะ โอเค คราวนี้ก็มาลองใส่เข้าไปในเคสเลยนะคะ ยัดเข้าไปเลย จะเห็นว่ามันไม่พอดีหรอกค่ะเนี่ย เสร็จแล้วเราก็ เนี่ยนะคะ กรีดตามมุมนะคะ ให้เขาเข้าที่นะคะ กรีดลงไปให้แบบให้มันเป็นรอยเลยค่ะ คือถ้าเราอยากได้แบบพอดีเป๊ะๆเลยนะ กรีดให้มันเห็นรอย เสร็จแล้วออกมา ก็จะเห็นว่ามีรอยที่เรากรีดไว้อย่างเงี้ยนะคะ เราก็มาเล็มออกอีกนิดนึงตามรอยกรีดของเรา คราวนี้ก็ลองใส่ดูอีกทีค่ะ นี่นะคะ ก็พอดีแล้วนะ ถ้าเราพอใจแล้วทีนี้ก็ มาเจาะรูกล้องกันค่ะ หาอะไรมาลองใต้เคสนะคะ ไม่ให้มันแบบบุ๋มลงไป ตรงรูกล้องเราก็ใช้คัตเตอร์ช่วยนิดนึง ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ มาลองใส่กันอีกรอบหนึ่ง เท่านี้ค่ะ เราก็จะได้แบบกระดาษด้านในที่พอดีกับเคสแล้วนะคะ คือหลังจากได้แบบนี้นะคะ น้องสามารถเอาแผ่นนี้นะคะ ไปเป็นแบบได้เลยค่ะ โอเค ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้มาแล้ว 5 ชิ้น 5 สีนะคะ ทีนี้เราก็จะมาตัดรูปที่เราต้องการนะคะ ที่จะเอามาแปะ เราก็มาดูว่าแต่ละสีเราอยากเอารูปไหนวางนะคะ แล้วมันจะแมท ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ก็น่ารักนะ นี่พอได้ไหมคะ ประมาณนี้นะ คือจริงๆแล้วนะคะ ในแต่ละอันเนี่ยเราอะไม่จำเป็นต้องติดกาวก็ได้นะคะ เราก็เอาโทรศัพท์เรานะคะ วางลงไปเลย คราวนี้มันจะแน่นเองนะคะ โดยที่เราไม่ต้องติดกาวเลย แต่ว่าแนะนำว่าอันนี้คือ รายละเอียดคือแบบรูปมันแยกกันเยอะอะค่ะ ถ้าจะทำจริงๆก็แนะนำว่าควรจะติดกาวดีกว่า เดี๋ยวพี่ขอใช้เป็นกาวสองหน้าดีกว่าค่ะ มันจะง่ายกว่าไม่ต้องเลอะเทอะนะคะ ติดแค่นิดเดียว แค่มันแบบ แปะลงไปแล้วมันอยู่อะค่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวขอเอาอันนี้ทับนิดนึง ตรงนี้ลมแรง นี่เสร็จแล้วนะคะ มาลองใส่กับโทรศัพท์จริงกันดูนะคะ ว่าจะโอเคไหม จะเก๋หรือเปล่า นี่เลย อันนี้ก็ไม่ยากอะไรนะคะ เพราะเราติดเทปกาวไว้แล้ว ก็ใส่ลงไปเลย แล้วก็โทรศัพท์เรานะคะ ปึ๊บ นี่จะได้หน้าตาออกมาอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะลองแบบอื่นให้ดูบ้างนะคะ ที่เหลือเราก็จะไม่ได้ติดกาวหรือสกอตเทปอะไรเลยนะคะ ก็แค่กะว่าจะวางตรงไหนนะคะ อย่างโอเค เราจะวางประมาณ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็ใส่กระดาษลงไปค่ะ ทีนี้พอเรา เลงเรียบร้อยเราก็ใส่โทรศัพท์ลงไปเลย คราวนี้ก็แน่นแล้วนะคะ ไม่มีหลุดแน่นอน นี่ค่ะ แบบนี้ก็จะได้ออกมาหน้าตาอย่างนี้นะ ชอบกันไหมคะ เดี๋ยวทำให้ดูหลายๆแบบนะ สมมุติว่ารูปเดิมนะคะ ไม่อยากได้สีนี้ลองเปลี่ยนดู ได้เหมือนกัน สบายมาก เปลี่ยนสีนี่ก็เก๋ไปอีกแบบนึงนะ สีม่วงนี่ก็แมทช์กันเหมือนกันนะคะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ ชอบกันหรือเปล่าคะ อันนี้ก็เป็นแบบวิธีทำเคสกากเพชรแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็ติดลายแบบที่เราชอบลงไปนะคะ กระดาษกากเพชรนี่ก็แบบมีความวุ้งวิ้งฟุ้งฟิ้งมากมายเลยทีเดียวนะคะ ทำไม่ยากเลยนะ ใครชอบก็ไปลองทำตามกันดูได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ น้องๆสามารถติดต่อได้พี่อีก2ช่องทางด้วยกันเลยค่ะ ก็คือใน IG พี่นะคะ แล้วก็ในแฟนเพจพี่ค่ะ อย่าลืมไปกดติดตามไว้นะคะ เผื่อมีกิจกรรมอะไรสนุกๆ ก็อาจจะมีแจ้งใน IG กับ Facebook นะคะ ใครอยากให้สอนอะไรก็เม้นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์พี่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย